วันนี้บรรยากาศการลงทุนทั่วโลกเต็มไปด้วยสัญญาณที่นักลงทุนต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ทั้งจากฝั่งเทคโนโลยี การเคลื่อนไหวของตลาดคริปโต ภาพผู้บริโภคในสหรัฐ รวมถึงข้อมูลเศรษฐกิจยุโรป ที่อาจทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงด้านนโยบายในช่วงปลายปีนี้ บทสรุปทั้งหมดต่อไปนี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพชัดขึ้นว่า ตลาดกำลังเกิดอะไรขึ้น และควรระมัดระวังในจุดใดบ้างครับ
เปิดกันด้วยข่าวใหญ่ของ Meta บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่กำลังเผชิญแรงกดดันครั้งใหม่ หลังผู้บริหารระดับประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายรายได้ ประกาศลาออก ซึ่งเป็นสัญญาณสะท้อนความกังวล ว่าการลงทุนด้าน AI ที่บริษัททุ่มเงินไปจำนวนมากในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา อาจยังไม่สร้างผลตอบแทนได้เร็วอย่างที่หวัง นักลงทุนหลายรายเริ่มตั้งคำถามว่า Meta จะสามารถทำรายได้จากโมเดลขนาดใหญ่ได้เมื่อไหร่ เพราะค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเร็วกว่าอัตราการสร้างรายได้ค่ะ
แม้จะมีแรงกดดัน แต่ Meta ก็ยังพอมีข่าวดี เมื่อบริษัทสามารถชนะคดีสำคัญกับหน่วยงานกำกับดูแลในสหรัฐทำให้ความเสี่ยงเชิงกฎหมายลดลงบ้างในระยะสั้น อย่างน้อยก็ช่วยพยุงความเชื่อมั่นของตลาด ไม่ให้ราคาหุ้นอ่อนแรงไปกว่านี้ ในช่วงที่บริษัทกำลังเผชิญความท้าทายรอบด้านครับ
และไม่ใช่ Meta เพียงรายเดียวค่ะ ที่กำลังเจอแรงกดดัน เพราะบริษัท NIO ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจากจีน ก็อยู่ในช่วงเวลาที่หนักหนาที่สุดในรอบเกือบ 2 ปี ราคาหุ้นปรับตัวลดลงต่อเนื่องจนกลายเป็นสถิติใหม่ นักลงทุนกำลังจับตามองผลประกอบการไตรมาส 3 อย่างใกล้ชิด เนื่องจากบริษัทเคยประกาศเป้าหมายไว้ว่า จะเริ่มกลับมาทำกำไรได้ในไตรมาส 4 ของปีนี้ แต่บรรยากาศความเชื่อมั่นชะลอลงทำให้ตลาดตั้งคำถามว่าบริษัทจะทำได้ทันเวลาจริงหรือไม่ค่ะ
ขยับจากภาคยานยนต์ไฟฟ้าไปสู่ภาคผู้บริโภคในสหรัฐ สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ใหญ่ เพราะ 2 บริษัทค้าปลีกรายใหญ่ที่สุดอย่าง Target และ Walmart กำลังจะรายงานผลประกอบการ และตัวเลขเหล่านี้มักสะท้อนการใช้จ่ายของผู้บริโภคได้ชัดเจนมาก จุดที่ตลาดจับตาคือ ผู้บริโภคอเมริกากำลังถูกแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มคือ กลุ่มรายได้สูงที่ยังจับจ่ายได้ดี และกลุ่มรายได้ต่ำที่ยังคงถูกกดดันจากค่าครองชีพ สิ่งนี้กำลังกลายเป็นความกังวลในภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐครับ
ความกังวลนี้ยังส่งผลต่อธุรกิจอื่นด้วยค่ะ ล่าสุด Home Depot หนึ่งในธุรกิจค้าปลีกด้านอุปกรณ์ปรับปรุงบ้าน ประกาศลดประมาณการกำไรของปีนี้ เพราะความต้องการซ่อมแซมหรือปรับปรุงบ้านลดลงตามตลาดที่อยู่อาศัยที่ยังคงซบเซา เป็นอีกหนึ่งสัญญาณว่าผู้บริโภคอาจกำลังเข้าช่วงรัดเข็มขัดเพิ่มขึ้น ก่อนเข้าสู่เทศกาลจับจ่ายปลายปีค่ะ
ด้านกระแส AI แม้จะยังเป็นหัวข้อร้อนทางการลงทุน แต่ช่วงนี้นักวิเคราะห์เริ่มพูดตรงกันว่า ตลาดกำลังเข้าสู่ช่วงพักฐาน หลังจากความคาดหวัง และเม็ดเงินไหลเข้าสูงมากตลอดปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามมูลค่าของเทคโนโลยี AI ยังขยายตัวต่อเนื่อง ล่าสุดบริษัท Anthropic เพิ่งถูกประเมินมูลค่าขึ้นไปสูงถึง 350,000 ล้านดอลลาร์ หลังได้รับการสนับสนุนจาก Microsoft และ Nvidia ซึ่งเป็นบริษัทระดับแนวหน้าของโลกด้านคลาวด์และชิปประมวลผล AI ครับ
แต่ภาพรวมของหุ้นเทคโนโลยีกลับไม่ได้สดใสอย่างที่ตัวเลขเหล่านั้นบอกค่ะ เพราะมีรายงานจากสื่อนำเสนอว่า เงินของบริษัทเทคกำลังไหลเข้าหา AI อย่างหนัก แต่เงินของนักลงทุนกำลังไหลออกจากหุ้นเทคค่ะ ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าความคาดหวังระหว่างฝั่งบริษัท และฝั่งผู้ลงทุนอาจกำลังสวนทางกันอยู่ค่ะ และจิมเครเมอร์ นักวิเคราะห์ชื่อดัง ยังกล่าวอีกว่า กระแส AI อาจกำลังชะลอตัวลงชั่วคราว เพราะความคาดหวังเริ่มสูงเกินกว่าที่บริษัทส่วนใหญ่ จะส่งมอบผลลัพธ์ได้ทันเวลาค่ะ
อีกตลาดหนึ่งที่ผันผวนวันนี้คือคริปโตครับ Bitcoin ETF รายใหญ่ที่สุดมีการไหลออกสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ซึ่งไม่ใช่เรื่องเล็กเลย เพราะ ETF ประเภทนี้มีบทบาทสำคัญมากต่อการไหลเข้าออกของเงินในระบบคริปโต การไหลออกจำนวนมากในช่วงสั้นๆ อาจหมายถึงนักลงทุนจำนวนมากกำลังลดความเสี่ยง และย้ายเงินออกจากสินทรัพย์ที่ผันผวนสูงครับ
ใช่ค่ะ และในช่วงปลายปีแบบนี้ ความผันผวนในตลาดคริปโตมักเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว นักลงทุนหลายรายเลยเลือกถือเงินสดไว้รอดูความชัดเจน ซึ่งอาจทำให้ราคาเหรียญใหญ่หลายตัว ผันผวนต่อเนื่องได้ค่ะ
ขยับไปยุโรปกันบ้างครับ ประเด็นแร่หายากกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง แม้ยุโรปจะมีทรัพยากรใต้ดินพอสมควร แต่ในทางปฏิบัติยังไม่สามารถผลิตหรือแยกแร่คุณภาพสูงได้เองทำให้ต้องพึ่งจีนในห่วงโซ่อุปทานที่สำคัญอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นปัจจัยกดดันเชิงยุทธศาสตร์มากในระยะยาว เพราะแร่เหล่านี้คือหัวใจหลักของเทคโนโลยีจำนวนมาก ตั้งแต่สมาร์ทโฟนจนถึงรถยนต์ไฟฟ้าครับ
ส่วนข้อมูลเศรษฐกิจอังกฤษก็เป็นข่าวดีค่ะ เมื่อเงินเฟ้อล่าสุดลดลงเหลือ 3.6%ทำให้ตลาดเริ่มเชื่อว่ามีโอกาสเห็นการลดดอกเบี้ยก่อนวันคริสต์มาส ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะสำหรับเศรษฐกิจยุโรป เพราะจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายและเพิ่มสภาพคล่องในระบบได้พอสมควรค่ะ
ในเอเชียตลาด IPO ฮ่องกงเริ่มฟื้นตัวอีกครั้ง เป็นช่องทางสำคัญให้กองทุน private equity ที่ถือสินทรัพย์จีนจำนวนมาก สามารถระบายหรือทำกำไรได้ หลังจากต้องติดสินทรัพย์เหล่านั้นไว้หลายปี จากความอ่อนแรงของตลาดจีน
และก่อนจะจบวันนี้มีเหตุการณ์จากสหรัฐที่ถูกพูดถึงมากค่ะ กรณีผู้เช่าที่พักในโครงการช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยเสียชีวิต และทรัพย์สินส่วนตัวถูกจัดการไม่ถูกต้อง เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่เกี่ยวกับสิทธิผู้เช่า และการจัดการที่อยู่อาศัยในสหรัฐ ซึ่งอาจส่งผลต่อการถกเถียงทางนโยบายในอนาคตค่ะ
ทั้งหมดนี้คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงในตลาดโลกประจำวันที่คุณควรจับตา เพราะทิศทางเศรษฐกิจในช่วงปลายปี สามารถเป็นตัวกำหนดบรรยากาศลงทุนในครึ่งปีถัดไปได้อย่างมีนัยสำคัญครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดสรุปข่าวการลงทุนแบบเข้าใจง่ายทุกวันนะคะ เนื้อหานี้เพื่อการให้ข้อมูล ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนค่ะ